สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่นะครับของชาวระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 8 มกราคม 64 จะเป็นของชาวราศีมีนกรกฎพิจิก ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาคมถึง 12 เมษายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวราศีมีนคนโสดท่านใดนะครับที่ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้ว ก่อนดูคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผม ลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ ถ้าคุณไปดูแล้วเนี่ยดวงความรักคนที่มีคู่เนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่ายังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดออกจากกันนะครับก็ให้ดูดวงคลิปนั้นต่อไปได้เลย แต่ถ้าใครไปดูมาแล้วเนี่ยดวงความรักคนที่มีคู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงแล้ว อันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าหลุดจากกัน 100% แล้ว คุณกลายเป็นคนโสดเต็มร้อยแล้ว คุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะมีคนโสดว่าช่วง ปัจจุบัน 20-21 ธันวาคมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง 20-21 ธันวาคมคุณค่อนข้างเอาใจสนใจไปเรื่องการงานการเงินซะมากกว่า แต่ก็มีแอบไปเหล่ไปมองคนนู้นคนนี้เหมือนกันนะ แต่เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ไม่ได้มีการพัฒนาเพราะเป็นการแค่แอบมองเฉยๆนะครับ แล้วก็คุณรู้สึกว่าก็ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาใครด้วยนะ เพราะคุณรู้สึกว่า กลัวความรักถ้าเกิดเอาเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวแม่งจะเป็นมีปัญหาอีกฉะนั้นคุณเลยค่อนข้างพักในเรื่องความรักไว้ก่อนในช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 22 ถึง 31 ธันวาคม ส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 1 ถึง 8 มกราคม 64 เนาะโดยปกติเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมีนคนโสดบางท่านเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู 22 ถึง 31 ธันวาคมก่อนละกัน ช่วงนี้มีนคนโสดเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้คุณก็เอาใจไปใส่ใจเรื่องการงานการเงินซะมากกว่าเนาะพยายามเคลียร์ปัญหาให้มันจัดการได้ ซึ่งก็จัดการได้ดีนะ ถึงว่าจัดการได้เลย แต่เรื่องความรักค่อนข้างปิดใจ เพราะคุณรู้สึกว่า ถ้าใครจะมาจีบฉันในช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อใจใครเท่าไหร่เพราะมองว่าเอามาเดี๋ยวแม่งเป็นปัญหาหรือเปล่าวะเปิดใจให้ใครเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่เดี๋ยวแม่งมีปัญหาอีกแน่เลยฉันไม่เอาดีกว่าฉันขออยู่ตัวคนเดียวแบบโสดๆก่อนดีกว่านะช่วงนี้ยังไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องความรักเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่1ถึง8มกราคม64ล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ1ถึง8มกราคม64ช่วงนี้นะระวังเรื่องการผิดพลาดเรื่องการคำนวณเรื่องการเงินหรือการงานนิดนึงเนาะฉะนั้นถ้าเกิดใครทำเกี่ยวกับ อาชีพเกี่ยวกับการคำนวณเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยระมัดระวังมากๆเลยเนาะจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงถ้าใครไม่ได้ทำงานอาชีพเกี่ยวกับการคำนวณการเงินเนาะอาจจะมีการใช้จ่ายที่ผิดพลาดและมีปัญหาเกิดขึ้นฉะนั้นคำนวณค่าใช้จ่ายดีๆไว้เนาะในช่วงนี้นะครับ ส่วนเรื่องความรักก็ยังไม่ค่อยอยากเปิดใจเท่าไหร่เพราะว่า ในอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างมีแผลเลยแหละฉะนั้นช่วงนี้คุณเลยค่อนข้างรักตัวเองมากกว่ารักตัวเองรักการเงินการงานซะมากกว่านะครับส่วนการงานเนี่ยก็จะค่อนข้างดีขึ้นนะแต่ว่าปัญหาเรื่องจุกจิกก็จะตามมาเหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องความรักไม่ค่อยโฟกัสเลยอ่ะค่อนข้างปิดใจค่อนข้างไม่อยากมองไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักด้วยซ้ำนะครับก็จบการดูดวงเรื่องความรักคนโสดของชาวราศีมีนไว้แค่นี้เนาะชาวราศีมีนคนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีกรกฎนะครับ มาดูกันเนาะ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่ของชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะครับดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนาะ แล้วก็ ชาวกรกฎคนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้วก่อนดูคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ ถ้าคุณกลับไปดูแล้วแล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะจ๊ะก็ให้ดูคลิปนั้นไปเลยแต่ถ้าเกิดใครไปดูแล้วมันเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตรงแล้วมันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดจากกัน 100% แล้วคุณกลายเป็นคนโสดเต็มที่แล้วคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะคนโสดกรกฎว่า ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างเอ่ยคือช่วง 20-21 ธันวาคมเนาะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้คุณก็รู้สึกหาความสบายใจเข้าตัวแหละเรื่องนู้นเรื่องการงานการเงินค่อนข้างไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีขึ้นแก้ไขปัญหาแล้วประสบความสำเร็จค่อนข้างดีขึ้นส่วนในเรื่องความรักยังค่อนข้างปิดใจมากๆเลยไม่ค่อยอยากเอาใครเข้ามาใน มาใส่ตัวเท่าไหร่นะเพราะคุณรู้สึกว่าเหนื่อยในอดีตที่ผ่านมาแม่งฉันทำเต็มที่แล้วแต่โคตรเหนื่อยเลยเรื่องความรักฉะนั้นช่วงนี้ขอปิดใจไว้ก่อนนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูในอนาคตเนาะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 22 ถึง 31 ธันวาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 1 ถึง 8 มกราคมเนาะโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้แต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู 22 ถึง 31 ธันวาคมก่อนแล้วกันเนาะกรกฎคนโสดช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย กรกฎคนโสดช่วงนี้ก็มีความเครียดเรื่องงานเรื่องอะไรนี้เข้ามาหรือโดนผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิติเตียนเนี่ยก็มีความเครียดขึ้นมาเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแต่คุณก็จะดีขึ้นเนาะอาจจะมีจิตตกบ้างบางช่วงแค่นั้นส่วนเรื่องความรักยังไม่ค่อยอยากเปิดใจในเรื่องความรักเท่าไหร่เลยเพราะคุณค่อนข้างเข็ดแล้วก็เจ็บกับสิ่งที่ผ่านมาฉะนั้นในเรื่องความรักเนี่ยคุณรู้สึกว่าอยากอยู่ตัวคนเดียวอย่างเงี้ยไปก่อนเรื่อยๆนะ รู้สึกระแวงไปหมดใครมาชอบมาจีบมาชอบเนี่ยกลัวจะมีปัญหาอีกใจค่อนข้างแบบไม่เอาละกลัวนะครับ จริงๆมันก็มีคนมาชื่นชอบคุณไหมมันมีนะแต่เพียงแต่ว่าคุณจะไม่ค่อยเปิดโอกาสเท่าไหร่หรือจะค่อนข้างหันหลังให้คนเหล่านั้นเลยแหละนะครับ และ1 ถึง 8 มกราคมล่ะเนาะเป็นยังไงบ้างเนาะ1 ถึง 8 มกราคมช่วงนี้ชาวกรกฎก็จะมีคนมาขายขนมจีคนมาชื่นชมคุณแต่เพียงแต่ว่าคุณก็รู้สึกยังไม่ค่อยเปิดใจอ่ะนะครับแล้วช่วงนี้นะ อารมณ์จะไม่ค่อยดีใครทำอะไรก็ขวางหูขวางตาไปซะหมดนะครับนะเรื่องความรักก็ยังไม่ค่อยเปิดใจมากๆเลยยังรู้สึกมีความกลัวนะแล้วก็รู้สึกว่ามองว่า ถ้าเปิดใจอีกอ่ะเดี๋ยวแม่งก็เจอเรื่องไม่ดีอีกเจอคนไม่ดีอีกฉะนั้นคุณจะไม่ค่อนข้างไม่ค่อยสนใจเลยมันทำให้เสียโอกาสไปเนาะเพราะใครหลายๆคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะก็จะมีบางคนที่เป็นคนที่ใส่ดีจริงๆเข้ามาแต่คุณจะปิดโอกาสนะจนหลุดไปหมดเลยคุณก็ไม่แคร์นะถึงจะคนดีคนไม่ดีฉันก็ไม่สนใจฉันไปขอสนใจเรื่องอื่น การงานการเงินซะมากกว่านะครับ ก็จบการดูดวงความรักคนโสดของชาวราศีกรกฎมีแค่นี้เนาะกรกฎคนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีพิจิกนะครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่เนาะของชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวราศีพิจิกคนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้ ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้ว ก่อนดูคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ ถ้าคุณกลับไปดูแล้วเนี่ยไอ้ดวงความรักคนที่มีคู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดออกจากกันนะครับก็ให้ดูดวงคลิปนั้นต่อไปได้เลย แต่ถ้าเกิด ใครที่ไปดูมาแล้วเนี่ยไอ้ดวงความรักคนที่มีคู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงแล้วเนี่ยมันแปลได้ว่า ดวงคุณกับคนรักเก่าหลุดจากกัน 100% แล้วคุณกลายเป็นคนโสดเต็มร้อยเต็มขั้นแล้วคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะพิจิกคนโสด ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างปัจจุบันคือ 20-21 ธันวาคมเนาะ ช่วงนี้ก็รู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยดีมากๆเลยอารมณ์เหี่ยงอารมณ์ไม่ค่อยดี นะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีไปมองๆใครบ้างมีถูกอกถูกใจใครบ้างเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังไม่มีการพัฒนาอะไรทั้งสิ้นนะคุณก็ยังรักการที่อยู่คนเดียวอยู่นะครับในช่วงนี้แต่ว่าช่วงนี้เหล่คนบ่อยไปชื่นชมคนบ่อยแต่เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่มีการพัฒนา เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 22 ถึง 31 ธันวาคมไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 1 ถึง 8 มกราคมเนาะโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้แต่มีชาวราศีพิจิกบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างเนาะ มาดู 22 ถึง 31 ธันวาคมก่อนละกันพิจิกคนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย ในช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยสนใจอะไรไม่สนใจเรื่องอื่นซะมากกว่า สนใจเรื่องการใช้จ่ายเงินซะมากกว่าเนาะในช่วงนี้ทำช่วงนี้อยากไปนู่นอยากทำนี่อยากจ่ายนู่นอยากจ่ายนี่ค่อนข้างเยอะแยะส่วนเรื่องความรักเนี่ย จะไม่ค่อยอยากเปิดใจใครเท่าไหร่นะครับช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อย อยากเปิดใจแล้วก็ช่วงนี้ชอบหว่านเสน่ห์จะไม่เปิดใจแปลกมากๆเลยเนาะพิจิกนะครับเพราะคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันเหนื่อยฉันอยากจะเอาเวลาไปแก้ไขปัญหาอย่างอื่นซะมากกว่าช่วงนี้ฉันเลยไม่ค่อยเปิดใจใครเท่าไหร่นะครับแต่ช่วงนี้พิจิกคนโสดจะมีเสน่ห์ต่อคนรอบๆข้างมากๆเลยจะมีคนมาชื่นชมชื่นชอบคุณแต่เพียงแต่ว่าพอคุณไม่เปิดโอกาสเนี่ยความชื่นชอบของเขาเหล่านั้นก็จะได้แต่เก็บไว้ในใจนะครับจะไม่แสดงออกมา แล้วก็ระหว่างวันที่1ถึง8มกราคมล่ะเป็นยังไงบ้าง1ถึง8มกราคมระหว่างนิดนึงพิจิกคนโสดจะมีคนมีเจ้าของหรือคนที่ค่อนข้างนิสัยไม่ดีเข้ามาจีบคุณแต่คุณจะรู้ทันเนาะแต่คุณก็ไม่เปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นแหละนะครับเพราะคุณรู้สึกว่าฉันยังอยากอยู่คนเดียวอยู่ฉันไม่มีอารมณ์ในเรื่องความรัก ในณเวลานี้นะฉันขออยู่คนเดียวไปเรื่อยๆก่อนแต่เพียงแต่ว่า จะมีแอบไปมองใครที่ดูหน้าตาดีบ้างไหมมันจะมีบ้างนะแต่เพียงแต่ว่าก็ได้แต่มองเพราะคุณรู้สึกว่า ไม่เอาอะความรักช่วงนี้มาเนี่ยแม่งก็มีปัญหาฉันขออยู่ตัวคนเดียวไปเรื่อยๆก่อนดีกว่านะครับ ไม่ค่อยเปิดใจเลยเนาะพิจิกช่วงนี้เอาไม่เป็นไรเนาะครับก็จบการดูดวงความรักคนโสดของชาวราศีพิจิกไว้แค่นี้เนาะชาวราศีพิจิกคนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะอ๋อแล้วลืมบอกไปพิจิกคนโสดในช่วงมกราเนี่ยตั้งแต่ปลายปีถึงมกราเนี่ยมีโชคมีลาภเกี่ยวกับหวยเข้ามาด้วยเหมือนกันนะจ๊ะก็จบการดูดวงไว้แค่นี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า